อืม อร่อย มันเลย อืมก็อืม
มันแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
อืม อืม
อร่อย ยัง
ยัง
ยังไม่สูง
ไม่สุด
ยังได้อีก
อืม ฮัลโหล ทำอะไรกันวันนี้
ฉีดวัคซีน
เข็มที่อะไร
2
โอ้โห แต่ว่าเที่ยวได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
พร้อมจัดเที่ยวจัดทริปชุดใหญ่
เฮ้ยแต่ง่วงนอนมากเลย
ว้าย นอนไม่เต็มอิ่มหรอครับเมื่อคืน
เครียดเรื่องหลาน
โอ้ เราจะไม่คุยเรื่องนี้เราจะงดดราม่ากันเรื่องหลาน อันนี้เข็มที่2ฉีดอะไรแอสตรา
อืมแต่ตา
จะได้เที่ยวแล้วโว้ย
ใครบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วได้เที่ยว
กูนี่แหละ ไม่สนกูจะไป ใครไม่ไปกูไป แค่ไปแล้ว save ตัวเองให้ดีที่สุด ล้างไม้ล้างมือใส่แมสตลอดเวลา
ใส่ชุดไอ้นั่นไงชุดพีเออ
ใส่ชุด PE เหรอเพื่อ
ไปเที่ยว
มึงยังไม่ทันออกจากกรุงเทพมึงก็เป็นลมตายแล้ว
ไปไหนไม่ต้องรอคิวเลยนะจ๊ะ
แม่งแหวกทางให้หมดติดไซเรนด้วยนะคะรถแต่ทั้งนั้นอ่ะ
นะจ๊ะ
ข้าวแกง เอาไหม
รถติดนะ
ติดโคตร
แวะกินซะก่อน หิวแล้วเนี่ยเอาจริงหิว
ไปอย่าไปเจอที่พารากอนไปฉีดยาที่พารากอนแล้วเดี๋ยวค่อยหาของแหลก
1 hour later.
เลยถึงแล้ว วัดอุณหภูมิก่อนป่ะ ฮัลโหล
เอาอะไรก่อน
แก้ม ใช่ไหมเขาเรียกว่าแก้ม
ใช่อ่ะ
แล้ววาซาบิไปนิดนึง ครับ อืม มันกรุบกรุบ เด้งๆหน่อยสู้ฟันหน่อย กับข้าวดี น้ำปลาอันนี้ไม่เคยกินส่วนแก้มอร่อย มีมันๆด้วยนะ
อืม
อืม อันนี้เรียก อะไรนะบินโจโอโทโร่
อันนี้มันเป็นเมนูแนะนำเขา
ใช่ recommend นะ ใช้มือได้ไหม
เอาเลย ล้างมือแล้วนี่
อืมมา อืม อันนี้อร่อย มันเลย อืมรส
ลืมเลยวาซาบิมันขึ้นไหม อืมอืม
ใช่ไหมเป็นไงบ้าง
มันเป็นเอ็นเอ็นเลยข้างในอ่ะ มีเอ็น มันเป็นเหมือนเส้นใยเอ็นขวางขวางเป็นเส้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 นแล้วก็มีเนื้อที่เป็นมันๆอยู่แล้ว
อืม
ห่อเส้นพวกนี้ แต่ข้าวอร่อยจริง
ใช่ข้าวอร่อย
ๆกินเหมือนลุงอ่ะคนละคำ
อืม คนเยอะมากเลยที่ร้าน
อืม
ชอบเลยใช่ไหม
ละลายเลย
อืม
อืม
ดีฮะ เลิศคุ้มกับที่มาฉีดยาไหม
โอ้
<laughs> ลุยต่อ
กินกินกิน
นี่ของมาอีกแล้ว อีหยังวะ
ไข่ตุ๋นกับซุป
ไข่ชนอุ้ยเนียนมาก
อันนี้ปิดไว้กัน ซุป อืม
ว้าวซุปหอยลาย
อืม ล็อกไม่ต้องให้กินกันเลย
<laughs> มาลุยกันต่อ
เนี่ยอยากลองอันเนี้ยไข่ปลาแฮริ่งเนี่ย
มาลองดูซิ นี่มีขิงดองด้วยนะอ้วน
ได้
เอาไว้กินกับพวกวัดไอ ซูชิที่เป็นซอส
ไข่ปลาแฮริ่ง อืม อืม
อร่อยน้ำตาไหล
ขึ้น
<laughs> โอ้โหน้ำตาไหล แต่อร่อยมาก
แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะในปาก อร่อยชอบกินไข่ปลา
อืม
ส่วนตัวอยู่แล้ว ลุงลองไหม
เดี๋ยวลุงจัดไป
ยังไม่เลิกขึ้น
<laughs>
โอเค ไม่เคยกินอันนี้อร่อยดิหอม
อืม หอยลาย
ซุปมิโซะหอยลาย ร้อน
ญี่ปุ่นเขาไม่ใช้ช้อนกันเหรอ
ๆน่าจะ <laughs> จัดไป
อืม อร่อย
เออดิ
อืม
เฉพาะซุปเนี่ย กับข้าวญี่ปุ่นนำก็กินได้แล้ว
อืม อุ้ย
อร่อย
ขออนุญาตมือเลยนะ เห็นไหม
เห็น น้ำขอดูสีเปลือกหอยลายหน่อย มันหอยลายไทยปะวะทำไมลายไม่เหมือนกันนะ
Where you from
<laughs>
มันไม่ตอบ เฮ้ยอร่อย นี่น้ำเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไข่ปลาฮาลิ่ง ไม่เคยกินเลยอันเนี้ย
แต่ลุงก็ไม่ค่อยชอบกินไข่ปลาแต่ต้องลองดูเปิดใจกับมันหน่อย
อืม
มันเป็นเม็ดเม็ดเหรอ
ใช่ค่ะไข่ปลาเป็นเม็ดๆอยู่แล้วล่ะเนี่ยแดกไปไม่รู้กี่ชีวิตแล้วนั่น
แค่นี้พอนะใจป๊อต อืม
มันแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
อืม อืม
อร่อย
เออแต่มันไม่มีกลิ่นคาวๆด้วย
มันหอมอะไรรู้ไหม หอมปลาหมึกแห้งที่เขาลองมาด้วยอ่ะ
อืมมันไม่เหมือนไอ้ที่มันส้มๆอ่ะ อูนางโงะอะไรนั่นน่ะ
อ่ะไข่ปลาแซลมอนดองอะเหรอ
นั่นแหละอันนั้นมันเค็มอันนี้อร่อย
อร่อย
ใสๆ
อืม
นี่ฉันอยากกินอันนี้
อันไหนอะคะ
ปลาไหลปลาไหล
มีน้ำจิ้มอยู่ใกล้ๆอ่ะเทอรี่เนี่ย
ปาดก่อนเลยครับ แล้วก็โปะ
แต่เนื้อแน่นเนาะ
อืม หนึ่งสอง
กับที่เราไปกินที่ไอ้พนาบไอ้ร้านปลาไหลโดยตรงอะอร่อยไหม
คนละ feel กัน
อืม
อันนี้มันเป็น ปลา ไม่แน่นเท่าที่ร้านปลาไหลโดยตรง
อืมอืมอืม
แต่ไอ้ซอสเนี่ย หวานแล้วก็เค็มตามแต่มันหอม
แต่น้ำว่าข้าวเขาดีนะ
นี่ นะนี่เขาเขียนเป็นปลาไหลเลยเป็นรูปปลาไหลเลย
อืมอืม ข้าวเขาดีไม่แฉะ
ข้าวหุงดี ผมอยากโดนนี้แล้วอ่ะ เขาเรียกว่า ฮอนมากุโระ3 ชนิด
อืม
โอโทโร่ชูโทโร่แล้วก็อากามิ
ชิ้นใหญ่นะ
นี่
ชิ้นใหญ่นะไม่ได้เล็กนะ
ว้าว พร้อมแล้วจ้ะ พร้อมแล้วป่า มีความละลายออกมา
ลุงต้องสั่งให้น้ำอีกเซตหนึ่ง
ได้เลยเดี๋ยวสั่งให้ <laughs> แล้วก็มีเขาอ่ะที่เขาบอกมันอร่อยนี่แหละอร่อย
อืม
มีเตาอันนี้ โอ้ยดูความมัน
อ่ะ ไอ้ตรงกลางเขาเรียกอะไรไม่รู้
ชูโทโร่ที่ว่ามีความมันเยอะๆ
อ่ะ ชูคือช่วงไหนมันนะคะ
โฟกัสไหม โอ้
เห็นแล้วฉ่ำฉ่ำฉ่ำ
ดูมันมันสิ กินเป็นอย่างเดียว
หายวับไปเลย
วับเลย
ให้ตายเถอะ
ไหนปลาวะเมื่อกี้
อันนี้ของฉัน
อะไรนะ
ของฉัน หยุด
<laughs> มาอีกตัวหนึ่งเลย
วันนี้ก็สวยอันนี้เนื้อ
โอโทโร่
ลายเหมือนเนื้อเลย
ใช่
อันก็มันนะนั่นน่ะ
มัน ลงท้องหมดเลย ไง
I love อันไหนอร่อยสุด
อันนี้นะละลายแต่ยังมีความผังผืดมีเอ็นหน่อยไขว้ๆหน่อย
อืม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  อัน
แต่ตัวเมื่อกี้
ตรงกลาง
ตัวชูโทโร่อะ
อ่า
แวบไปเลย
ตรงนี้อันกลางนี่อันกลางนี่
นี่ตรงกลางเนี้ย แวบไปเลย
ดูดิดูความฉ่ำ
ตัวตอนนี้มีความดึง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 
อืม
อันนี้ไอ้ที่บอกเมื่อกี้มันมีเส้นตรงเนี้ย
ดูเนื้อ
นี่ขอเอฟบีหน่อยกุ้งหน่อย
หวาน ดูซิว่าพื้นๆจะเป็นยังไง
ปล่อยนะหางอ่ะ
หางเอาคืนมาด้วยดิ
เฮ้ยมันแปลกกับกุ้งว่ะ
กุ้งหวานหวานไหม
มันไม่ได้หวานแบบหวานน้ำตาลเนาะ แต่มันละลายแล้วมันมีความมันๆ
อืม
จริง
แต่มันเคยกินกุ้งหวานมันหวานเลยนะ
ๆหรือไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กุ้งหวาน
นี่กุ้งหวาน
เหรอ โอโทโร่สับ บางช่อบ้านเราเนี่ย
ไม่ใช่
ไปแล้วนะ
เห็นแล้วนึกถึงลาบปลา
ร้านเขารู้นะเสียหมด <laughs> ไอเพจตามกูมาแดกไม่ต้องมาแล้วนะ พร้อม
พร้อม
สาหร่ายหอมมาก
เนาะ อุ้ย
อะไรวะ แล้วร้านนี้ของดีนะอร่อย
อืม
เรื่อง พูด
ไข่ตุ๋นก็อร่อยนะขนาด basic basic อะ ก็
หมดแล้ว
คุ้มอยู่
เดี๋ยวสั่งเพิ่ม
อะไรมา อ๋อมาโชยุ
ก็
อะไรอีกอันหนึ่งอะ
อันนี้เป็นส่วนท้อง
อืม ว้าว
อิ่มไหมล่ะ อย่างนี้เลยได้ไหม
กางเกงจะแตกอะตอนเนี้ย อันนี้กินได้เลยมั้ง
เห็นชัดมั้ย
อืม
เขาเรียกอะไรวะโชยุ ท้องโชยุ ปกติเป็นคนไม่กินเค็ม อันนี้ดี ละมุนลิ้น ละมุนลิ้นมาก
ของฉัน
มานี่ก่อนฉันกินท้องก่อน นะ
อะไร
<laughs> มาอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้กินเลย ไอ้ส่วนท้องของปลาเนี่ย
ไปเอาของ เดี๋ยวมัวแต่ปลื้มปิ่มไปเอาของ อันนี้ของฉัน ของฉัน
พัตตาลหนัก
ไอ
ของหวานตบท้าย
ว้าว เออ อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม เด็กชอบอะไรเงี้ย ส่วนข้างบนของมันอะเนาะ
ข้างบนเป็นเกล็ดเคลือบเลยเกล็ดน้ำตาลเคลือบ
อืม อืม
แต่ว่านั่นมันใช่แหละนะว่าเพราะมันมีกลิ่นไข่ อืม
80 บาทอร่อย
feel มันเหมือนสังขยาแต่ว่ามันแน่น
อืม
แน่นมากๆเพลินนะเนี่ยเพลินเล่น
อะไรเพลินฮะ
อืม
น้ำหนักกับเพลินแน่ๆขึ้นเพลินแน่ๆน้ำหนัก
อืม
อร่อยนะร้านนี้โอเคเลยนะ ตามกูมาแดกไหมร้านนี้
ตามเด็ก โอ้ finish
อร่อย ร้านนี้โอเค
จบ
ตามกูมาแดกได้
จบ ปิ๊ง
อย่าลืมตามกูมาแดก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ติ๊กเกอร์